การสร้างรองเท้าผมคือจะอะไรก็ช่างที่อยู่รอบตัวเรา ความจริงทุกอย่างรอบตัวเราเป็นรองเท้าได้หมด เรามีสุดยอดฝีมือในแต่ละอาชีพเนี่ยมาช่วยกันหนึ่งคู่ต้องรอประมาณ สิบสี่ วัน พี่หมอนะครับ ชื่อจริงชื่อสุรศักดิ์สืบมงคลชัยนะครับ ผมเป็นเจ้าของแบรนด์แตะพี่หมอเป็นงานรองเท้าแฮนด์เมดครับ เสน่ห์คือว่าเท่าที่ลูกค้าเล่ามานะครับ เป็นงานที่แบบต้องรอเป็นงานแฮนด์เมดอะไรเงี้ย ซึ่งแน่นอนคือเราเราทำไม่ได้มาก เพราะว่ากว่าจะตัดเย็บปักถักร้อยเนี่ยใช้เวลานานมาก ช่วงแรกๆที่ลูกค้าสั่งเนี่ยก็คือหนึ่งคู่ต้องรอประมาณ สิบสี่ วัน คือเราไม่เน้นขายเยอะหรือว่าเป็นธุรกิจครับ แต่เราทำเพราะความสนุกอะไรเงี้ยครับ เมื่อก่อนคือผมเคยเป็นนักกีฬา แล้วด้วยที่ว่าพอผมเรียนจบป.ตรีมาปุ๊บ เริ่มทำงาน คือทำงานเช้าเย็นนอนเงี้ย เครียด ก็กินแอลกอฮอล์ทุกวัน ผลสุดท้ายเนี่ย ถามว่ากินแอลกอฮอล์เขาอาจจะลืมหรือว่าเคลิ้มเคลิ้มหรือว่าอาจจะเฮฮาสังสรรค์อะไรเงี้ย คืออาจจะมีความสุขแค่แป๊บเดียว แต่พอเราหายเมาหรือว่าเราเช้ามาทำงานเราเราก็ต้องเจอจากโลกความจริงอยู่ดี ตอนนั้นผม ผมเลือกที่จะหยุดกินแอลกอฮอล์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือ ผมกลับมาวิ่ง พอผมวิ่งปุ๊บผมไม่ไม่กลับมาแตะแอลกอฮอล์อีกเลยฮะ แต่ตอนที่เรากลับมาวิ่งเนี่ยเรา เรามีความรู้เรามีความชำนาญ แต่ร่างกายเราไม่ได้ ผลสุดท้ายอ่ะคือร่างกายพังเร็วมาก ผมก็เลยมาศึกษาการวิ่งแนวเท้าเปล่า เป็นการวิ่งที่ว่าคนน้ำหนักตัวเยอะก็วิ่งได้ เพราะว่าการวิ่งแนวเท้าเปล่าเนี่ย เขาจะทำให้ข้อต่อเอ็นร้อยหวายหรือว่าอะไรที่เป็นองค์ประกอบของเท้าอ่ะใช้งานหนักมาก ก็คือเรียกง่ายสรุปก็คือว่าการวิ่งแนวเท้าเปล่าเนี่ย เขาจะทำให้ขาเราแข็งแรงอันดับแรกนะครับ อันดับที่สองคือเราจะตอบตัวเองเยอะขึ้น เราจะเข้าใจตัวเองเยอะขึ้น ผลสุดท้ายก็มีเพื่อนที่แบบเขาเป็นเบาหวานเขาไม่สามารถที่ว่าจะมาวิ่งแนวเท้าเปล่าได้ ผมก็เลยเริ่มเริ่มทำรองเท้าอะไรให้เขาใส่ใส่แบบอย่างเงี้ยครับ เป็นแนวแบบนี้ครับ เป็นรองเท้าเหมือนแนวเท้าเปล่า เสมือนเท้าเปล่าให้เขาได้ใช้ การสร้างรองเท้าผมคือจะอะไรก็ช่างที่อยู่รอบตัวเรา ความจริงทุกอย่างรอบตัวเราเป็นรองเท้าได้หมด อย่างเช่นคู่แรกของทั้งหมดตัวเนี้ย เป็นยางในรถสิบล้อ สองชิ้นมาประกบกัน แล้วก็ใช้เชือกของเต็นท์ เต็นท์ที่เราใช้นอนกันเนี่ยมาทำให้มันเป็นแค่พอสวมใส่ได้พอวิ่งได้ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของผม แต่รุ่นแรกๆเนี่ยด้วยที่ว่าเราไม่มีประสบการณ์กับความชำนาญเนี่ย มันทำให้แต่ละรุ่นพัฒนาการได้ช้ามาก การทำงานผมโชคดีอย่างนี้คือ บางทีเราไม่รู้ว่าลูกค้าเราเนี่ยเขาทำอาชีพอะไร เขามีความชำนาญในด้านนั้น แล้วเขาก็ทำให้ตัวรองเท้าเราแบบคือดูดีขึ้นอ่ะ พอมารุ่นหลังๆเราเริ่มแบบ ใช้หนังวัวดิบ หนังวัวกรองอะไรเงี้ย แล้วก็เชือกจากซิงเกอร์พวกเนี้ยคือเอามาทำเป็นรองเท้า ก็รุ่นต่อไปก็เป็นหนังฟอกฟาเชือกเต็นท์เริ่มมีที่รัดส้นอะไรอะไรเงี้ยครับ คือแต่พี่หมอก็จะเป็นแนวนี้หมดก็คือเป็นยางพาราครับ ยางพาราผสมกับโฟม ถ้าเทียบแล้วก็เหมือนกับที่นอนยางพาราครับ เขาจะมีความนุ่มแน่นแล้วก็ไม่ยวบ อันนี้คือลักษณะเด่นของเรา เพราะฉะนั้นเราโชคดีที่ว่าเรามีแบบสุดยอดฝีมือ ในแต่ละอาชีพเนี่ย มาช่วยกันอยู่บนตัวรองเท้าของเรา ให้ออกมาแบบสวยงามน่าใช้แล้วก็ประสิทธิภาพสูงอะไรเงี้ยครับ ผมเรียกว่าตอนนี้ผมทำมาเจ็ดปีครึ่งนะครับ กลุ่มนักวิ่งทั้งหมด แต่ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย โลกเปลี่ยนหรือว่าสื่อหลาย ๆ อย่างที่ทำให้กลุ่มลูกค้าเปลี่ยนเป้าหมายก็คือเป็นลุงป้าน้าอาลูกหลาน แล้วตอนนี้ กว้างมากขึ้นคือไปต่างประเทศ จะมีชาวต่างชาติมาเยอะขึ้นจากหน้าร้านเมื่อก่อนเนี่ยเดือนนึงเนี่ย มาไม่เกินห้าคน แต่เดี๋ยวนี้เดือนนึง อย่างน้อยต้องมีหนึ่งหนึ่งคนที่มา เมื่อวานนี้เอง คุยกันมาสองปีไม่เคยถามชื่อ เขาถามว่า พี่หมอ จะวิ่งไปเนี่ยขอลดราคาได้ไหม ผมบอก ไม่เราเราไม่เคยมีนโยบายว่าลดราคาสินค้า แล้วทำไงอ่ะ ผมบอกเอางี้แล้วกันพี่ ผมไม่ลด แต่ถ้าพี่วิ่งมายี่สิบกิโลเนี่ย พี่เอาไปเถอะรองเท้าผมอ่ะ แล้วพี่หมอจะเอากำไรไหนมา ผมว่าผมไม่ไม่ต้องการกำไรอะไรจากคู่นี้หรอก ผม ผมมีความสุขที่พี่มีความตั้งใจมากกว่า ถ้าเทียบแล้วอ่ะ เราไม่ได้ขาดทุนหรอก เราแค่กำไรน้อยลง ถ้าเทียบต่อสิบคู่ร้อยคู่ แต่เรามีความสุข ความสุขมากกว่ากับการให้ ถามว่าถ้าให้ส่วนลดเขาก็ก็ได้ แต่เราไม่ต้องการลดลดราคาหรือเมื่อคุณมีความพยายามคุณก็รับความพยายามของคุณไปเถอะ เราก็มีความสุข เขาก็มีความสุข จากชีวิตที่ว่าอยู่แต่ในห้องผลิต อยู่แต่ในห้องนอนนั่งดื่มเบียร์ แล้วไม่เจอผู้คนเลยเนี่ย นั่งแต่เครียด ตอนเนี้ย ผมเจอผู้คนทั่วประเทศ เจอชาวต่างชาติ ผมมีความสุขที่ได้คุยกับเขา บางคนเขาท้อแท้มา บางคนเขาตกงาน เขาโทรมา มาขอผมสอนทำรองเท้า ผมจะไม่ปิดบัง ผมจะส่งอุปกรณ์ทั้งหมด ไปให้เขาทำฟรี คือเราจะไม่ปิดบังกัน เราจะส่งเสริมกันครับ ก็ดีใจที่ว่าเราแบบทุกข์มาก่อนแล้วค่อยสบาย ผมนึกว่ายังดีกว่าเราสบายแล้วมาทุกข์มันจะรับไม่ได้ แต่ถามว่ารวยไหมก็ไม่ได้รวย แต่ถามว่ามีความสุขไหม ผมมีความสุขมากตอนนี้